โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิดน้อย ชาแนล นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Toro กับ skin rank นะฮะ หรือ skin season นะ เป็น skin มี
หน้าเจ้าอย่างรุนแรง
เอฟเฟกต์ skill ด้วยนะฮะ
มารยาทของข้า
ต้องขึ้น rank คอนนะ ถึงได้ โอเค เดี๋ยวเคลียร์เลนก่อน เกมนี้ก็จะเล่นในโหมดปกตินะครับ รีโหมดธรรมดานะ
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปช่วย carry ก่อนนะครับ อืม โอ้ย จะตายเอาดิ เป็น skin แรกนะฮะ ที่มีเอฟเฟกต์ของ Toro นะ ไม่อยากเอาลง rank นะฮะ เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ดุมา
เลยมารีวิวในโหมดธรรมดาดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปกันโอ้ย มวยก็ตอดเก่งเกิน กลับดีกว่า ชน อ๋อ ไม่ถึง
อย่ามาแย้มกับกระทิง
อุ้ย ยังไงวะ มวยตัวนี้เนี่ย ถึง โอเค สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
หนึ่งหนึ่งนะ สกอร์
An ally has been defeated.
อ้าว ฟาร์มเราโดนคิว
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวช่วยเพื่อน โอเค อู้เจ็บเกิน ไม่มีแต่ตัวแรงๆวะเนี่ย โอเค
An enemy has been defeated.
อ้าว มีแล้วได้คิวเฉยเลย วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะ น่าจะอบอ้าวฝนตกมั้ง
ไว้มาให้หมด
ยังไงมวย โอ้ หลายรอบแล้วนะนาย โอ้โห อือหือ อื้อหือ เกินไป โอ้ ดูดิ
ช่วงเวลาโปรดของข้าละ
เอา <laughs> ยังจะเข้ามาอีก โอเคได้
Has been defeated.
เขาพลาดเองนะช็อตเมื่อกี้ เคนเขา อือหือ เขามีฟิกนะมวย โอ้โห ดูดิ ผิวเกินคนนี้ โอ้ โดนซูมไม่พักเลย ตีไม่ค่อยจะเข้า โอเคสวย เพื่อนตามหน่อย โอเค เอาดิ เอา โดดว่าวเฉยเลยเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาไงดีเพื่อน โอ้เยอะว่ะ
ถอย
เดี๋ยวเราถอยมาตั้งหลักก่อน ค่อยว่ากันใหม่
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
เอฟเฟกต์ก็สวยนะ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะ ของฟรีอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม เพื่อนเราเข้าหลังป้อมเลยเหรอ ยังไงไหวป่ะ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
เดี๋ยวช่วย โอ้ย โดนตัน โอเค ได้มาหนึ่งคิว สวย อืม ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวไปหาที่ปลอดภัยรีดีกว่า
กำลังไป
อืม ยังไงเคน ได้นะเพื่อน
พุ่มไม้ด้วย
ตามหน่อย โอเค สวยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ ติดอย่างเดียวนะที่มันช้าตัวเนี้ย ป้อมเลยเพื่อน อืม ไม่มีใครมากันจริงอะ
มาแล้ว
โอเค สวยครับ แบบแดงไหมเพื่อน เฮ้ยเชน เอาดิ หูอันตีหนีได้วะ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
ไปเพื่อน เดี๋ยวเข้ากลางนะ ช่วยเมดเคลียร์ น่าจะได้ป้อมกลางนะ โอเค สวยครับ อืม แครี่เราไปไหนเนี่ย
รุนแรงคือมารยาทของข้า
ไม่มาช่วยหน่อยเหรอ เคนอยู่แถวๆนี้
โจมตี
โอเค โอ้ ไม่ทันเพื่อนทุกที
toro
นี่แหละ ไม่มากับเราก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ ตัวเราช้านะ กว่าจะใช้ skill ได้แต่ละ skill
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แอนิเมชัน ช้ามาก
An ally has been defeated.
โอ้ ไม่ทันเพื่อน โทษทีแล้วกัน อืม
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
กำลังไป
เดี๋ยวเคลียร์คลิปรอเพื่อนแล้วกัน โหสามตัวเลยเหรอ เพื่อนมาละ โหแรงนะ ดูดิครึ่งหลอดแล้วอะ เดี๋ยวเคลียร์บนก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืมออฟเรายืนเฉยอะทำอะไรอะ
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
โอเคได้สร้อยเขียวแล้ว คงไม่ได้กลับบ้านบ่อยละ ยืนพิมพ์หรอ <laughs> เพื่อนตายหมดแล้วออฟ
Ally has been defeated.
ยืนพิมพ์ใช
An ally has been
่
อย่ามาแย้มกับกระทิง
defeated.
อืม ยังไงดี เดี๋ยวเคลียร์เลนก่อนนะค่อยไปเติม
An ally has been
เติมเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
An ally has been
โอเค ได้หนึ่งคิว
ultimate.
อุ้ยอุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเครอดนะ อืดอาดมากเลย
Been destroyed.
เอา <laughs> หมดตีเลยเหรอเพื่อน เหมือนจะแปลกๆแล้วนะ ทีม ต้นเกมก็เหมือนจะดีๆอยู่นะ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
เหมือนกลางจะมีประเด็นแฮะ เขาน่าจะเห็นเรานะ โอเค เพื่อนเราเกิดมาหมดแล้ว
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมา
อุ้ยซูมแม่นนะเนี่ย
แล้ว
เอาดิ เพื่อนเราก็แม่นเหมือนกัน เฮ้ยเคน โอเค สวยครับ
Defeated.
เออ อย่างนี้หน่อยดิเพื่อน จะล้วงเมียดเราเหรอพี่ โอ้โห ไม่รอดว่ะเมียด โอ้โห โอเค อืดทีเดียว รอด <laughs> ลิงก็แรงเกิน
ดูบ้าคลั่ง
โอ้โห
แต่ข้ากิน
เอลซู เอ เอฟ เค นะฮะ ยังไง โอ้ สี่ห้าแล้ว ตอนเนี้ย
Dark Slayer has been defeated.
น่าจะแพ้นะ ตามเรามาดีกว่า เผื่อมีประโยชน์ โอ้ แรงเกิน เข็นนะเพื่อน โอ้โห คอมโบชุดเดียว carry เราหายเลย
ออกมาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ถอยก่อน
Tower has been destroyed.
อือหือ
Onslaught.
ป้อมในของเรา
carry เราออกไปดิ
กระทิงดุมาแล้ว
โอ้เหลือผมตัวเดียว ไม่น่ารอดอ่ะ ไม่น่ากันอยู่ dark ก็มาละ
Destroyed.
ไม่น่าไหวนะเพื่อนๆ
โจมตี
ห้าหนึ่งอ่ะ โอเค แพ้นะฮะ เกมนี้ มาดูหน่อยว่าหน้าคนออกเป็นยังไง มาดูซิคนออกเป็นไง <laughs> แอบครูมาเล่นปะเนี่ย